เพราะว่ากินหมูกระทะมา จะเลิกรอกี่โมง นั่นน่ะสิ ดูละครเข็มซ่อนปลายสนุกดีขอบคุณครับ เสื้อนอนซื้อที่ไหน ซื้อที่ วันนั้นไปออกงานอยู่ ลาดกระบัง ก็เลยไปเอาเลทอยู่แถวสุวรรณภูมิครับ ไม่เล่นกีตาร์แล้วเหรอคะ เพิ่งเล่นไปเมื่อวานก่อนเอง เพิ่งดูละครรีรันน้องยูโรจบเมื่อกี้อ๋อขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณหัวใจสีส้มด้วยนะฮะ ไฟน้ำค้างปิดกล้องลัง ไฟน้ำค้างปิดกล้อง น่าจะ4 เดือนได้แล้วครับ เตรียมนอนละใช่ เตรียมนอนละเด็กชาย เด็กชายอยู่ไหนลูก เด็กชายบุญนำ อยู่มานั่งมาเร็ว มาเร็ว เด็กชายบุญนำมาเร็ว มาเร็ว มา มาเร็ว มา มาเร็ว เรียกไม่ฟังเนี่ยจะโดนเลยนะ ไม่ต้องกินแล้ว แล้วหนูจะไปปีนทำไมล่ะ หนูมานี่ เขารอดูหนูอยู่เนี่ย มาเร็ว น้องไม่มานะครับ น้องเล่นตัว ทำทรง สัจจะในชุมโจรมีภาค2ไหม ไม่ทราบเหมือนกันครับ เมื่อวานไปเตะเอาเมื่อวานไปดูบอลกันเหรอ ผมไม่ได้ไปเพราะผมไป ผมก็ต้องรีบกลับไง ใช่ไหม ผมก็เลยไม่ได้ไป ทำไมถึงหล่อคะ ไม่ทราบเหมือนกันครับ I love you love you ครับ น้องชื่อเด็กชายบุญนำ พี่ใช่ดาราหรือเปล่าผมเป็นยูทูบเบอร์ครับทุกคน ชอบดูละครที่พี่เล่นสนุกทุกเรื่องขอบคุณมากเลยนะคะ อยากดูละครเล่นเป็นหนุ่มสุพรรณ สุพรรณผมพูดไม่เป็น ผมอยากพูดเป็นอยู่นะว่าคนสุพรรณเนี่ยเขาจะพูดประมาณแบบไหน ใช่ไหมลูก ลูกสวัสดีทุกคนเป็นภาษาสุพรรณหน่อยเร็ว ผมก็อยากพูดเป็นนะ แต่ผมพยายามพูดแล้วมันตลกอะ่ะ ผมพูดแล้วมันตลก บุญนำดื้อมันอยู่โลเลย ใช่ไหม ผมพยายามจะพูดแล้วแต่มันตลกไหมล่ะทุกคน ทุกคนก็มาฮ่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 า อยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้เข้ามาดูนานมีแมวด้วย ใช่ มีหมาหลายตัวด้วยเนี่ย ดูคุณดิ คุณผู้ชม ใช่ไหมลูก พี่เคน ไม่ใช่พี่เคน แสดงกับนักแสดงหญิงคนไหนถูกใจที่สุด ก็ถูกใจทุกคนนะครับผม น้องคงส่งหน้าดูเลยก็ซนอยู่นะครับแต่ส่วนมากถ้าผมไม่อยู่เขาก็จะหลับ ปีนี้ยูโรเชียร์ทีมไหน เขายังไม่เริ่มต้นฤดูกาลเลย สวัสดีค่ะน้องสวัสดีครับ สวัสดีฮะแหล่งใต้แหล่งใต้ไม่เป็นผมพูดใต้ไม่เป็นแต่ผมพูดเป็นติดทองแดงก็พอได้อยู่นะ ไปเพี้ยนละเพี้ยนละเห็นไหมให้สลับสุพรรณอยู่ๆลงใต้ซะงั้นมันจะ ผมก็ไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นใช่ไหมลูก ลูกพูดได้ไหม แหมพี่บ่าวพี่บ่าว พี่บ่าวก็ ไปไม่ถูกเลยพอไปสุพรรณแล้วไปใต้ไม่ได้เลย ฮะออยอะไรอะ ดูบอลกับดูบอลพี่จินบีเคไหมไม่ได้ดูครับอยู่บ้านพี่หนิงครับเมื่อวาน อยู่บ้านพี่หนิง อยู่บ้านพี่หนิงใช่ไหมลูก ลูกมันดื้อมาซนนะลูกนะ หาดใหญ่ หาดใหญ่ ร่อยแรงแกงวัว น่ะเห็นไหม มันไปสุพรรณแล้วตอนนี้ทองแดงไม่มาแล้ว อันนี้แมวเพื่อนครับ แมวเพื่อนนะครับไม่ใช่แมวผมไม่ได้เลี้ยงนะครับ เขามาฝากไว้ ใช่ไหมลูก เขามาฝาก อะไรร้องแล้วเนี่ยร้องทำไมอ่ะก็อยู่ด้วยกันก่อนจะเป็นอะไรล่ะ ไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วเหรอพรุ่งนี้ไม่อยากกินข้าวแล้วเหรอฮะ พรุ่งนี้ไม่ทำข้าวให้กินแล้วนะ ไปไปไปอ่ะ พี่ยูโรอายุเท่าไหร่อายุ27ครับ28น้องง่วงแล้ว ละครออกวันไหนคนใสครับคนอุดรครับผม อันคันเบ้าอีหลีนี่ผมก็เป็นคนอุดรเป็นคนภาคอีสานแหละเนาะ โอ้ไปกินเขาไปกินเขา ไฟน้ำค้างมาตอนไหนไม่ทราบเลยฮะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ยูโรมาเที่ยวสงขลาบ้านโนลาไพศาล คุณตำรวจทะเลาะกับนางเอกตลอดเวลา พี่ยูร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ ก็ยังว่า เว้าได้แต่อีสาน อีสานก็เว้าได้ สบายดีไปเที่ยวกระบี่บ้างนะคะเอามาเที่ยวกระบี่ขอบคุณ คุณปูนะครับผม อยากนอนเนาะพรุ่งนี้รอดูคนกล้าท้าชนกันเนี่ยผมก็ง่วงนอนเหมือนกันเนี่ย แต่มันนอนเร็วไปไงปกติจะนอนแบบ เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะ เว้าอีสานน่าฟังคักครับ ฝันดีครับเพิ่งตื่น รอดูไฟน้ำค้างอยู่โอเคครับ ติดตามละครสนุกดีขอบคุณมากครับว่าวเก่งแท้น่ารักแหงหล่อสุดๆพูดสุพรรณไม่ค่ะ ทำไมต้องไปพูดสุพรรณด้วยก็ผมบอกแล้วว่าผมพูดไม่เป็น ไอ้เราก็จะให้พูดภาษาสุพรรณอยู่นั้นแหละมาหาดใหญ่ทานข้าวร้านไหน ที่ ผมไปหาดใหญ่ ผมไปกินข้าวอยู่อ่ะไม่ได้ผมกินข้าวอยู่ไหน เช้ากี่โมงอยากให้แสดงคู่พิงพลอยอีกครับต้องบอกทางช่องนะครับลวงถ่ายไปเยอะยังถ่ายไปเยอะแล้วฮะ พี่รู้จักโรงเรียนหนองบัวพิทยาคารไหมคะรู้จักครับรู้จักอยู่ครับ พยายามเกิน รอละครกับเพื่อนพิงนะคะ ช่วงนี้ ไม่เห็นพี่ เล่นละคร มาเที่ยวบึงกาฬบ่อยๆนะ ไม่ได้ไปไหนเลยครับขอภาษาอุดรหน่อย ตอนผมอยู่อุดรผมก็ใช้ภาษานี้แหละพูดภาษากลางนี่แหละ เหนื่อยไหมครับเหนื่อย ถ้าจะให้พูดเหนือนี่คือเป็นสิ่งที่ผมพยายามทำไม่ได้เลย นะฮะ เหนือเป็นภาษาที่เรียบง่ายแล้วมันตรงข้ามกับผมมากๆนะครับ เม้นกันจะช้าได้ไหม หนูเม้น <laughs> อยู่ฝนตกไหมไม่ตกค่ะพูดอีกฮาดี ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นพี่พิงค์ ไลฟ์สดเลยคิดถึงมากFC จากสงขลาค่ะขอบคุณครับ อิ่มอ่ะทุกคน PK ใคร วันนี้ Energy ไม่พร้อมนะฮะ Energy ไม่พร้อมไป PK ไม่ได้ เพราะว่าเด็กชายบุญนำ เด็กชายบุญนำ เด็กชายบุญนำเด็กชายบุญนำ เมียนมาแฟน คุยกับสาวเชียงใหม่ได้ไหม ใครคุณที่เหรอ คุยได้ หมาชื่ออย่างครับชื่อบุญนำครับ ชุดนอนใช่ชุดนอน FC จากสุพรรณค่ะ อ้าว จอดับ ชอบตอนร้องเพลงมากค่ะดูเข็มซ่อนปลายทุกตอนเลยขอบคุณครับจบไปแล้วใช่ไหม มีคนบอกยูโรกับเข้มน่ารัก ชื่อเหมือนแม่พี่เลยแม่พี่ชื่อบุญนำเหรอ จริงเหรอ สวัสดีครับยูโรเราชื่อโฟกัสนะยินดีที่รู้จักฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับครับผมชื่อยูโรครับ ยูโรร้องเพลงเพราะมากค่ะขอบคุณค่ะ เลี้ยงแมวเหรอคะไม่ครับเพื่อนเอามาฝากไว้ครับไม่ได้เลี้ยงครับ ชอบตอนเล่นคนกล้าท้าชนสายบู๊นอนดึกจังเดี๋ยวไปนอนแล้วเดี๋ยวก็หนีไปนอนแล้ว Energy ไม่ค่อยมี ขอบคุณคุณจูนด้วยครับจากแมวตุ๊กกุ๊บตุ๊กกุ๊บทุบทุบนวดนวดให้นะฮะขอบคุณจูน หนูไปนอนเถอะค่ะพี่ยูโรใช่ หนูไปนอนก่อนนะอ๋อโอเคครับน้องไอซ์ฝันดีค่ะ ตาฮักแท้ บุญนำต้องไปเล่นกับแมวเพื่อนแล้ว ผมไม่พาออกไปไหนนะ ไม่น่าจะออกไปไหนได้ เดี๋ยวเขาสกปรก ครับ ร้องเพลงพูดยังพูดไม่ไหวเลยให้ร้องเพลง <laughs> ขอบคุณที่อุดหนุนครับผมชอบจากพม่าอุดหนุนอะไรอ่ะ น้องเป็นแผลที่หูด้วย ของเก่าเว้ยของเก่าอย่างเงี้ยกักกักกักอย่างเงี้ยแล้วเล็บมันคมอ่ะ น้องเป็นแผลสองข้างเลย เจ็บไหมเนี่ย ขอบคุณไอศครีมคุณดอกกุหลาบครับเพิ่งเห็นชุดนอนอะ เพิ่งเห็นชุดนอนนี่ไงเข้ามาตั้งนานแล้วเข้ามาก็ต้องเห็นแล้วไหม ไว้มีโอกาสเจอกันอีกนะเจ้ายูได้ครับ เดี๋ยวว่างๆจะแวะไปดูผลงานนะโอเคได้เลย พรุ่งนี้ on air นอนแล้วอะไปดีกว่าเนาะทุกคนฝันดีครับ ฝันดีทุกคนนะบ๊ายบายนะ ยังไม่นอนจะไปนอนแล้วไปละเม้นไม่ทันครับขอบคุณหนูรุ้งด้วยนะจ๊ะ เมื่อไหร่จะมานคร เธอชื่ออะไรอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นชื่อยูโรครับ ฝันดีครับฝันดีครับบ๊ายบายครับ มัธยมเรียนอพลหรือเปล่าใช่ใช่ใช่ บ๊ายบาย see you later นะ ชาวเน็ตทุกคนนะครับ บ๊ายบายชาวเน็ต ขอให้ชาวเน็ตทุกคนที่อยู่ในนี้ ฝันดี นะ ราตรีสวัสดิ์ชาวเน็ตทุกท่าน นี่ก็ 5 ทุ่มครึ่งแล้ว สมควรแก่เวลา ที่จะไป พักผ่อนนะพรุ่งนี้ว่าตื่นเช้าไปออกกำลังกายนะครับ Good night sleep tight sweet dream yeah you too เลยทีเดียวเชียว อะไรน้องนอนอะไรคุณปู่เป็นโควิด ผ่านมาได้เพราะยูโรคืออะไรครับ อ๋อช่วงโควิดผมไลฟ์ใช่ไหม ใช่โควิดผมไลฟ์เหรอผมเลิกไลฟ์แล้วมั้ง ผมไลฟ์มาแบบ 2-3 ปีมะแล้วผมก็หายไป เรายังกินทุเรียนโอ้ยหล่อ คุณนายบาเดอร์ เห็นหัวใจพี่ไหมยูโร ครับ มาไลฟ์บ่อยๆนะคะ ได้เลย ดูหนังสามีชั่วคืนค่ะ หลับแล้วเกาจนหลับเลยเหรอลูกลูกหลับเอ้าหลับไปแล้วเกาจนหลับเลยเมื่อกี้ หลับไปเลยลูก ฝันดีนะครับ ฝันดีนะลูกนะ หลับไปแล้วนอนไป เพิ่งมาจ้าจะไปแล้วเหรอใช่จะไปแล้ว กลับมาดูช่อง7เพราะยูโร แมวซื้ออย่างแมวซื้อ บุญนำ อยากเป็นแมว โอเคลาก่อนไปละบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับชาวเน็ตทุกท่าน Energy ไม่ค่อยมีอ่ะวันเนี้ยไปไหนลูก ไปไหน สวัสดีชาวเน็ตก่อน สวัสดีชาวเน็ตก่อน บ๊ายบายชาวเน็ตทั้งหลาย บ๊ายบายชาวเน็ตก่อน หูตั้งขึ้นมาสิ หูตั้งขึ้นมา ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยอันนี้ก็ไม่มี energy เหมือนกัน พอกันเลย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ